ว่าไงนักต่อราง ฉันชื่อว่าเลเจนด์วันนี้เราจะทำอาหารเช้าด้วย Hot Wheels ฉันจะทำให้ดูว่าฉันจัดการรางยังไง อาหารเช้าเป็นมื้อโปรดของฉัน ฉันก็เลยต่อรางที่จะช่วยให้ฉันทำอาหารเช้าขึ้นมา อยากรู้ไหมฉันประกอบยังไง พร้อมนะ เอาละเริ่มต่อ ฉันอยากจะต่อรางจากนี่ ไปตรงนี้ ฉันต้องใช้ที่ปล่อยตัวแรงๆตรงจุดเริ่ม เอาละนะ เริ่มด้วยรางตีลังกา อันนี้คืออันที่ฉันเอามาใช้ต่อราง แจ๋ว ทีนี้ฉันต้องการให้รางต่อจากตรงกลางไปสู่โต๊ะกินข้าว เก้าอี้ตัวนี้มีความสูงที่จะรองรับรางได้อย่างพอดี แต่ดูเหมือนฉันต้องยกรางให้สูงอีกหน่อย โอ้ ของพวกนี้น่าจะใช้ได้ สมบูรณ์แบบ ฉันอยากให้รางมันอยู่สูงเข้าไว้ เพื่อที่จะให้นมถูกเทลงสู่ชามซีเรียลได้ แล้วถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผน รถนี่ควรจะชนกับประตูสีเหลืองจนทำให้นมถูกเทลงชามซีเรียล โอเค มาลองกันดีกว่า 3 2 1 ไป โอ้ เกือบได้แล้ว คงต้องชนให้แรงกว่านี้หน่อย อันนี้น่าจะช่วยได้ ตัวเร่งนี่จะทำให้แรงชนมีมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ ลุยเลย สุดยอด เดี๋ยวฉันจะเติมนมเพิ่มหลังจากทำรางที่เหลือจนเสร็จ ต่อไปก็ถึงเวลาโดนัทเยี่ยมเลย รางที่สองจะเป็นส่วนของโดนัท อันนี้จะค่อนข้างยาก เพราะรางนี้จะตรงไปที่โต๊ะเลย เจ้าตัวดีดโค้งนี่น่าจะช่วยดันรถไปทิศทางที่ถูกต้องได้ เจ้าเขียงเนี่ยจะช่วยยกตัวโค้งเพื่อให้รางสูงขึ้นได้นิดนึง แถมรางพวกนี้ก็เข้าไปในม้วนทิชชู่ได้พอดีด้วยนะ มีของในครัวเยอะเลยที่ช่วยรองรับรางฉันได้ งั้นก็ใช้เก้าอี้อีกตัวมาสร้างสะพานเหมือนรางแรกแล้วกัน ส่วนตะกร้านี่ก็เพิ่มความสูงที่ต้องการสำหรับสะพานได้พอดีเลย ตัวโค้งจะสร้างทางซิกแซกไปจนถึงจานชั้น สวยงาม ที่เหลือก็แค่ติดนี่เพื่อส่งให้รถพุ่งไปหาโดนัท นี่จะต้องเจ๋งมากแน่นอน 3 2 1 ไปโธ่นิดเดียว โดนัทอยู่ข้างหน้าของทางลาด แต่รถกลับพุ่งเลยโดนัทไป ถ้างั้นทางลาดคงใช้ไม่ได้แล้ว ต้องหาทางอื่นที่จะดันโดนัทไปไว้ที่จาน ทางอันนี้มีบานพับที่จะดีดขึ้นตอนที่มีรถพุ่งผ่าน เอาโดนัทมาวางไว้บนทางลาดเพื่อที่มันจะได้กลิ้งไปลงจาน เยี่ยมดูดีเลย มาลองดูกันเถอะ 3 2 1 ไป เอาละ1แต้มสำหรับรางโดนัท ต่อมาเราเพิ่มอะไรที่ดีต่อสุขภาพกันบ้างดีกว่าฉันจะทำให้ไข่ต้มนี่กลิ้งไถลลงไป มาเริ่มรางด้วยตัวดีดโค้งกันเลย แล้วก็สร้างสะพานไปที่โต๊ะอีกรอบ อันนี้เป็นพวกของที่ฉันใช้สำหรับรางนี้ ของพวกนี้จะช่วยยกรางให้อยู่เหนือชามได้ แล้วไข่มันจะมาอยู่บนรางได้ยังไงฉันว่าฉันน่าจะใช้เจ้านี่ได้ โอ้วางไข่ไว้ตรงนี้ได้แฮะแล้วก็เอามาต่อกันให้เป็นทางลาด สวย เอาละได้เวลาทดสอบหย่อนไข่ 3 2 1 ไป โธ่เกือบได้แล้วดูเหมือนไข่นี่จะต้องใช้กลไกมากกว่านี้เก็ตมะ เอาละนะสมบูรณ์แบบเลย มาลองอีกรอบ สวยสุดยอดมากๆโอเคฉันพร้อมจะกินแล้วแต่ยังไม่มีช้อนเลยอะ รู้ละมาสร้างอีกทางเพื่อจัดการอาหารเช้าให้เสร็จดีกว่า ทางนี้ต้องใช้สะพานที่ยาวมาก และของพวกนี้ก็พอดีสุดๆ ถึงตรงนี้จะต้องเพิ่มความเร็ว รางนี้จะต้องวนรอบหนึ่งเพื่อไปให้ถึงชามซีเรียล จานกับกล่องซีเรียลเนี่ยสูงพอสำหรับวางรางพอดีเลย ตัวดีดหัวโค้งอันสุดท้ายน่าจะช่วยดันช้อนเข้าชามได้นะ วางแก้วหลายๆใบมาค้ำมันไว้หน่อย ถึงจุดนี้ชามซีเรียลก็ยังไกลอยู่ดี เพราะงั้นเจ้านี่จะเป็นตัวส่งให้ช้อนลอยละลิ้วไปลงชามซีเรียลพอดี โอเคเอาแล้วนะ โอ้ตัวส่งนี่น่าจะแรงเกินไป ถ้าจะให้ผ่านโค้งนี้ก็ต้องลดความเร็วลงหน่อย ถ้าเกิดลองเอานี่มาใช้แทนล่ะ เอาละมาลองกันเลย เยี่ยมรางอาหารเช้าทุกรางใช้ได้ เอาละนะถึงเวลาทำอาหารเช้าด้วยเครื่องทำอาหารเช้าแล้ว ลุยกันเลย 3 2 1 ลุย ว้าว เยี่ยมไปเลย อร่อย สุดยอดมาก ลุยลุยลุย นั่นมันเท่สุดยอด โอ้เห็นนั่นกันไหม อาหารเช้าจะอร่อยกว่าเดิมถ้าได้ทำด้วยตัวเอง อร่อยอร่อยสุดๆไปเลย ฉันจัดการรางจนสร้างเครื่องทำอาหารเช้าของตัวเองสำเร็จ แล้วพวกคุณจัดการรางกันยังไง?